กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผม KumaFinver นะครับวันนี้อยู่เกม Far Cry อีกเช่นเคยนะครับตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง part ที่3เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเฮ้ยตรงนี้อะไรมันให้ดูเลยอ๋อระวังกวางโอเค เฮ้ยศัตรูมา เอานี่ก่อนเอานี่ก่อนโอ้โหมาเดี๋ยวซ้ายก็มาขวาก็มา ใจ เรียบร้อยครับผม2 ทีเท่านั้นว่าแต่ปุ่มปิดเพลงอยู่ไหนเนี่ยโอ้ยมาเฮ้ย รังแกชาวบ้านเหรอ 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 เรียบร้อยครับผม เฮ้ย มันปิดเพลงไงเนี่ย ลงแม่งเลย เฮ้ยชาวบ้านมันขับรถอะไรของมึงเนี่ย <laughs> โอ้โหกูสายช่วยมึงนะเนี่ยกระโดดหนีไปไหนจ้า โอ้โหเยอะแยะเลย ชิบหายแล้วมากันเยอะเลย ไม่ได้แล้วเราต้องลงแล้ว โหมาแต่ไหนกันเนี่ย หมดยังหมดยัง โอ้โหเกือบเอาชีวิตไม่รอด ไม่ยังไม่หมดอีก เรียบร้อย เฮ้ย ข้างหน้าเกิดอะไรขึ้นอะ โหยพวกลัทธิบ้าเนี่ยมันจับชาวบ้านอีกแล้ว
Please help. They're gonna. Thanks a million.
ไม่รอดครับผม นี่ก็ไม่รอดครับผมชาวบ้าน เดี๋ยวก่อนไปเราต้องทำลายรถ มันสักหน่อยละ นี่เอาหน่วยนาไปกิน เรียบร้อยครับผม ไปได้ทีนี้เรา ไม่หลบกูชน เฮ้ยชิบหายแม่งหลบเฉยหลบทำไม หลบทำไมทำไมไม่ยืนให้กูชนดีๆโอ้โหเรียบร้อยครับผมตายไหม เอาไม่ตาย เรียบร้อยเฮชช็อตฮ่าฮ่าฮ่า นี่มันต้องเจอนี่ไดนาไมต์เอาไปแดก เรียบร้อยครับผมรถก็พังไปด้วยนะครับผมไม่เป็นไรเรายังมีรถเราอยู่อีกหนึ่งคัน โอเคเปลี่ยนปืนดีกว่าเหรออันนี้มีสโคป เฮ้ยศัตรูมาไหนอะ โอ้เห็นแล้ว โอ้โห ยิงยากเหลือเกิน ไปลุยกันต่อ Let's go เอาชิบหายต้นไม้ กระหายสงครามมากเลยเจอใครเราแม่งจอดยิงหมดเลย เฮ้ยวิ่งหนีไปไหน เฮ้ยใครแม่งยิงอีกวะ ไปดีกว่าหมดยัง โอ้ด้านหลังด้านหลัง ได้เลยได้เลย รอกูแป๊บ ขับรถหนีเฉยเฮ้ยหนีไปไหนอ่ะ เรียบร้อยครับผมตายคารถเลยเป็นไงล่ะ เฮ้ยข้างหลังมาอีก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไหนไปไหน ไปไหนไปไหน โอเคครับช่างมันครับตามไม่ทันแล้วครับ <laughs> ปล่อยมันไป เราไปทำภารกิจของเราดีกว่ามัวแต่เล่นเนี่ย Let's go ข้างหน้านี่แหละ ใกล้ๆ โหหลายตัวเลยขับชนแม่งเลยหลบไหมมึงจะหลบไหมมึงจะหลบกูไหม ไม่โดนใครเลยโห เรียบร้อย เอามาดิ มาดิครับมาดิครับ หมดยังมาดิครับ เฮ้ยยังไม่หมด เรียบร้อยหมดแล้ว เฮ้ยเฮียเสือมาไงเนี่ยเสือหรือแมวเฮียเรียกให้ร้องเหมือนแมวเลย โหมึงกัดชาวบ้านเลยเนี่ย ไม่ตายอีกโหวิ่งไวเหลือเกิน เกือบตายแล้วไหมหรอ อ้าว คำว่าขอบคุณมันไม่มีสักคำเลยนะ Thank you อ่ะพูดเป็นหรือเปล่า โหขอบคุณสักคำไม่มีไม่น่าช่วยมันเลย
Stroking Jesus.
โหเดินหน้าตาเฉย จังหวะนี้ใครก็อยู่ข้ามไม่ได้ทั้งนั้น โหเบรกเกือบหัวทิ่ม อะไรอ่ะมันให้เราระเบิดเรือทิ้งเหรอ ใช่ไหมให้เราทำลายเรือทิ้ง เออศัตรูมาข้างหลัง อุ้ยอุ้ย เอาชิบหาย <laughs> ยิงผิดโอ้โหนึกว่าแต่ศัตรูโอ้โหร้อง โอ้โห ขอโทษ <laughs> เฮียมันวิ่งหนีเฉย โอ้โหเจ็บไหมเจ็บไหมขอโทษโอ้โห
I ran into this guy out by the lookout tower who says he's on a patriotic tour of America. It's like he didn't even give a shit that the cult was around.
ไม่ได้ตั้งใจให้
If he's
กระโดดน้ำไปหาเลย ว่าไง โอ้โหชิบหายแม่งปืนไฟ โอ้โหชิบหายไฟไหม้ไฟไหม้โอ้ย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 ตายตายตายแน่ตายแน่ตายแน่ โอ้โหปืนไฟเลยเหรอ อุ้ยอุ้ย เฮ้ยเฮ้ย ชิบหายข้างหน้าก็มี มาใกล้ๆเนี่ยมาใกล้ๆเรียบร้อยโอเค มุนอุยปุ้ย ทำลายเรือทิ้งดีกว่าเหรอ จะได้ไปสักทีเอายังไม่หมดอีก ไม่โดนไม่โดน เรียบร้อย มีระเบิดไหมเราระเบิดดีกว่าไหม นี่เลยไส้กรอกอีสาน บึ้มเรียบร้อย แค่นี้ก็จบ ไปเดี๋ยวเราจะย่องไปเอาเครื่องบินกันนะครับท่านผู้ชม
Feels good knowing we can stand on our own.
อย่า หันมา อย่าหันมานะ อย่าหันมา ชิบหายแล้วแม่งหันมาเห็นพอดีเลย โอ้โหผิดแผนอีก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบตาย มันตายยังมันตายยังซ้ำอีกนัดเพื่อความชัวร์ โหมัวแต่ทำเล่นทำหัว <laughs> ไปลุยได้เครื่องบินละ หวังว่าจะขับไม่ยากนะ spacebar ขึ้น C ลงโอเค เฮ้ยต้นไม้ต้นไม้ขึ้นดิขึ้นดิโอ้โหชิบหายแล้ว ตกไหมเนี่ยตกไหมเนี่ย ตกไหมเนี่ย ไอ้ตกไหมเนี่ย โอเค ถึงพื้นอย่างปลอดภัย โหแต่เครื่องบินควรขึ้นเลย เอาละครับทุกคนเราต้องตีนเบาทำเป็นตีนแมวเข้าไว้ อย่าให้มันรู้ เฮ้ยมันไม่เห็นจริงเหรอ โอเคครับทุกคนมันไม่เห็นครับผม อย่างนี้ก็สวยสิครับไม่เห็นอย่างนี้ก็สวยสิครับ ไม่เห็นอย่างนี้ก็สวยสิครับเรายังไงดี เก็บตัวไกลก่อนไหม โอเค ชิปหายแล้วโอ้โห ไม่เข็ดเราก็ไม่เข็ดเนี่ยห่วงจะเล่น <laughs> วิ่ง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  วิ่ง โอ้โหมันกดหัวแล้ว เรียกกำลังเสริมแล้ว โอ้โหเราไม่รอดเนี่ยเลย รอดไหม ไม่รอดแน่ เรียบร้อยครับผมไม่รอดครับผม <laughs> ห่วงแต่เล่นไงเราอะ มาทุกคนเดี๋ยวเราเริ่มใหม่เอาไหมรอบนี้ จะตั้งใจละ ห่วงแต่เล่นเกินไปละติดเล่นเกินไป <laughs> โอเค เอาตัวนี้ก่อนแล้วกัน ไหน โอเคมีตัวมาใกล้ๆเรานั่นไง เรียบร้อย ไม่ทันได้กินผมหรอก ไอ้พวกนี้เจอปืนพกผมก็พอแล้ว เฮ้ยอันนั้นหมีหรือไงเนี่ยเมื่อกี้นี้ ชิบหายแล้วหมีจะคุมกัดมัน อย่าออกมานะเว้ย กระโดดรถหนีเฮ้ยชิบหายเนี่ยบอกพูดยังไม่ทันขาดคำบอกว่าอย่าออกมาอย่าออกมา เฮ้ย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 โอเคเรียบร้อย ชิบหายแล้วกำลังเสริมมันก็มาพอดี เข้ามาได้ครับเรียงตัวกันเข้ามาเลย ได้หมดอ่ะ ได้หมดได้หมด เรียงตัวกันเข้ามา ไอ้นี่มันต้องโดน หักคอเรียบร้อย เสร็จสิ้นภารกิจ โอเคครับเรายึดฟาร์มได้กลับมาคืนแล้วนะครับผม น่าจะเป็นค่ายไว้สำหรับล่าหมีหรือเปล่า ไม่ใช่ฟาร์มนะน่าจะเป็นค่ายไว้สำหรับล่าหมี ตอนนี้เราได้ยึดมาคืนละ โอเคครับเดี๋ยวขอติด scope ให้ปืนสัก อันก่อนนะเอาไหนดี เอาอันนี้แล้วกัน810 บาท โอเคเรียบร้อย โอเค ดูดีหรูหราหมาเห่า โอเคครับเรากลับมาเก็บงานสักนิด เรียบร้อยงานเราเสร็จสิ้นละไปได้ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวขอแวะ ล่าหมีสักนิดดูนะครับ อยากลองล่าหมีดูโอ้โหมันเอาคนโอ้ยหมีมาหมีมา หมีมา หมีมาโอ้โหปืนตบหมีอ่ะโอ้โหโหดเกิน โอ้หมีก็ตายยากเหลือเกิน โอเคเรียบร้อยไปดีกว่าเราเล่นมามากพอละ มาถึงแล้ว ลงเดินดีกว่า มันยังไม่เห็นเรานะครับตอนนี้ เดี๋ยวเราย่องๆเข้าไปก็ได้ ชิบหายแล้วดูเหมือนว่ามันจะเห็นแล้วชิบหายแล้ว ไปข้างล่างข้างล่าง เฮ้ยขับรถมา โอ้โหชิบหายรถชน โหมันบ้ามันขับรถชนเลย นี่อะไรขายรถเหรอ อ๋อโอเค เหมือนร้านขายรถนะ เราสามารถซื้อรถได้ โอเค ดูเหมือนว่าเจ้าของหมาน่าจะตุยไปแล้วนะครับผม ไม่เป็นไรนะเจ้าหมาน้อยโอ้ยไม่น้อยนะตัวรุ่นนี้ <laughs> เดี๋ยวข้าจะเลี้ยงดูเจ้าเอง เอาชิบหายแขกไม่ได้รับเชิญมา
Brothers and sisters, someone out there is not playing by the rules.
มาดิมาดิ
Someone is taking from us,
ไปไหนแล้วมาดิ หมดยังหมดยัง
stealing what rightfully belongs to the Father.
หมดแล้วเนาะ โอ้โหดูท่าไอ้นี่มันนอนตายดิ
God sees them, and God will guide us to them.
สวยมีเงินให้ฟาร์ม
They will be found, and they will be punished.
มันปิดวิทยุได้ไหมเนี่ย
This is the will of the Father.
ปิดลำโพงได้ไหมเนี่ยรำคาญเพลงมากเลยนะเนี่ย เฮ้ยตีนมาหาอยู่ๆก็ตีนมาหา เรียบร้อย ดูเหมือนมาอีก ทำไมเยอะจังอ่ะ ทำไมมาจากไหนกันเนี่ย
I don't believe in luck, but holy shit, I should be dead.
ไปเป็นอิสระซะนะ
I'd be dead if I heard about John taking Hudson.
โอ้โหกวาดหมดเลย <laughs> โอเคมี แค่ตัวเดียว
My life flashed before my eyes there.
ลุกขึ้นมา ในบ้านเคลียร์ ไม่มีอะไรเคลียร์
No good with breeds, but your buddy here's a looker.
เอกสารอะไรไม่อ่าน หลังบ้านหลังบ้านเคลียร์ เคลียร์โอเคไม่มี
You don't see too many dogs nowadays.
เอกสารอะไรอีกเนี่ย เฮ้ยศัตรูขับรถผ่านโอเคช่างมันปล่อยไป โอเคครับเราสามารถจ้าง ได้นะครับโอเคจ้าง โอเค ไปไปเฮ้ยรอดา ไป ขับรถดีๆนะ โอเคครับตอนนี้มีคนขับรถได้ขึ้นแล้วนะครับผมโอเค เราสามารถ โผล่ออกมายิงหน้าต่างได้โอเค เอาแล้วทำไมไม่ขับไปแล้ว โอ้โหทำไมไม่ไปอ่ะ ขับวนไปวนมาทำไมเนี่ย แล้วมันจะขับไปไหนเนี่ย ลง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  ไม่ได้เรื่องเลยขับรถไปไหนเนี่ย
He's still there.
โอเคครับทุก คนดูเหมือนว่าจะ
I hope he doesn't do anything stupid without me.
ได้ของเล่นใหม่แล้วนะครับผม คลิกขวาโอเค ว่าแต่มันยิงยังไงนะ ยิงไง อันนี้ไม่ใช่อันนี้เปิดแมป ยิงไงอะ ชิบหายแล้ว <laughs> มันยิงไงเนี่ย คลิกขวา โอเคคลิกขวาเพื่อเล็ง ซูมเหรออ๋อระบุตำแหน่ง คลิกซ้ายยิง โอเค โอ้โหทำไมมันช้าอย่างเงี้ย โอ้โห ได้โอ้โหแรงอยู่นะได้ ยิงทันไหมเนี่ยรถก็ขับอยู่ด้วย เราต้อง เขาเรียกอะไรเล็งหน้าหน้าไว้นะ เล็งดักหน้าไว้ เฮ้ยมันวนกลับมาวนกลับมาเฮ้ยมันจอดมันจอดนี่แหละจังหวะนี้แหละทุกคน จังหวะนี้แหละไหนดูผลงาน เฮ้ยมันวิ่งหนีมันวิ่งหนี บึ้มโอ้โหโอ้โหกระเด็น กระเด็นกระเด็นเข้าป่าไปแล้ว ตายไหม ซ้ำอีกซ้ำอีก ซ้ำอีกเอ้าชิบหายมันหนี <laughs> มันวิ่งหนีเฉย เอาไปกินเอาไปกิน เฮ้ยมันวนกลับมามันวนกลับมา วนกลับมาทุกคน มันวนกลับมา นี่แหละจังหวะนี้แหละ โดนเราแน่จังหวะนี้เสร็จแล้วแน่เฮ้ยหมาอย่าวิ่งไปดิ โอ้ไม่นะ โหเรียบร้อย หมาก็โดนไปด้วย โห เฮ้ยไฟไหม้ไฟไหม้ โอเคเราสามารถโอเค หมาเราแข็งแกร่ง ไม่ตายง่ายๆหรอก โอเคยังเหลือรอดอีกตัวนึง เรียบร้อยหมดตี้ โอเคครับทุกคนสำหรับ Far Cry part ที่ 3 ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับหวังว่าทุกคนคงจะชอบนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกัน part หน้าบ๊ายบาย